สุดท้ายแล้วประชาชนชาวเกาหลีเหนือเนี่ยต้องไปเก็บหญ้ามาต้มกินค่ะ ถึงแม้ผู้คนจะล้มตายไปเยอะแยะมากมาย แต่ดูเหมือนจะไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ เพราะว่าเส้นแบ่งก็ยังคงอยู่ที่เส้นรุ้งที่ สามสิบแปด ที่เดิม สวัสดีค่ะทุกคน กอนเองนะคะ จาก Channel Page KORN A LOT ค่ะ วันนี้นะคะกอนอยู่กับหนังสือเล่มใหม่เล่มหนึ่งนะคะ ซึ่งกอนใช้เวลาอ่านนานมากเลยค่ะ เกือบหนึ่งเดือนนะคะ เพราะเป็นเล่มที่กอนรู้สึกว่าอ่านสนุก น่าติดตามและที่ยิ่งไปกว่านั้นคือตัวละครทุกตัวในหนังสือเนี่ยคือคนจริงๆที่เขาไปสัมภาษณ์มาค่ะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า Nothing to Envy นะคะ Ordinary Lives in North Korea ในดินแดนไร้แสงชีวิตสามัญชนคนธรรมดาในเกาหลีเหนือนะคะ เล่มนี้ผู้เขียนคือคุณ Barbara Demick นะคะ แปลโดยคุณไอริสา ชั้นศิริ โดยสำนักพิมพ์ See More Press เล่มนี้มีจำนวนหน้าทั้งสิ้นที่ สี่ร้อยสามสิบสอง หน้าค่ะ ซึ่งจริงๆเราไม่ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับอะไรทุกคนก็น่าจะรู้นะคะ พอดูจากภาพปกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่เหมือนกันนะคะ ผู้เขียนเล่มนี้นะคะ เธอเป็นหัวหน้าสำนักงานข่าว Los Angeles Times นะคะ ประจำกรุงปักกิ่ง แล้วก็เธอได้มีโอกาสรวบรวมบทสัมภาษณ์ของจริงชีวิตจริงเลยนะคะ ของเอ่อคนที่เขาเคยอาศัยอยู่ที่เกาหลีเหนือ แล้วก็ลี้ภัยมานะคะ ซึ่งในหนังสืออาจจะใช้คำว่าผู้แปรพักตร์ก่อนคิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเกาหลีเหนืออยู่บ้างนะคะ ว่าเขาเป็นประเทศประเทศหนึ่งที่ยังคงปิดกั้นอยู่ แล้วก็ปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์นะคะ โดยมีผู้นำคนหนึ่งซึ่งสืบทอดความเป็นผู้นำกันโดยสายเลือดนะคะ แต่ละคนนะคะในตัวเรื่องเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะมีตัวละครหลักๆอยู่ประมาณ ห้าถึงหก คนนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่กรชอบในหนังสือเล่มนี้นะคะ เพราะเขาจะปูความมาเลยค่ะว่าเหตุใดเกาหลีซึ่งเป็นประเทศประเทศเดียวนะคะ ถึงถูกแบ่งแยกออกเป็นฝ่ายบนแล้วก็ฝ่ายใต้ ถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวคนหนึ่งที่เดินทางเข้าไปยังเกาหลีเหนือเราจะพบว่าทุกอย่างเหมือนฟรีซแช่แข็งอยู่ในช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เลยค่ะ จริงๆแล้วเกาหลีเหนือเนี่ยไม่ใช่ประเทศที่ด้อยพัฒนานะคะ แต่เขาเป็นประเทศที่ถอยจากความพัฒนา เนื่องจากว่าครั้งหนึ่งพวกเขาเนี่ยมีความเจริญอยู่ในประเทศนะคะ ดังจะเห็นได้ว่าที่จริงแล้วพวกเขาเนี่ยมีสายไฟระโยงระยางตามตึกอาคารบ้านเมืองครอบคลุมอยู่ทั่วทั้งประเทศนะคะ แต่ว่าทำไมกลางคืนพวกเขากลับไม่ได้มีไฟฟ้าใช้ ตึกรามอาคารบ้านช่องจะถูกจำกัดโดยการใช้สีนะคะ ไม่ใช้สีที่ฉูดฉาด แต่มีสิ่งเดียวเท่านั้นที่ฉายภาพที่เป็นภาพอย่างสดใสนั่นก็คือภาพโปสเตอร์ของคิมอิลซุงผู้นำคนเก่า ซึ่งภาพโปสเตอร์ที่อยู่กลางเมืองที่นั่น เป็นภาพสีสดขนาดใหญ่วาดตามแบบสัจนิยม และบนโปสเตอร์และป้ายต่างๆที่เกี่ยวกับท่านผู้นำก็มักจะเขียนข้อความเตือนใจประชาชนค่ะว่าจงดำเนินชีวิตตามแบบของเราเถิด เราจะทำตามที่พรรคบอก เราไม่จำเป็นต้องอิจฉาใครในโลกนี้ และเพราะบรรดาอาคารที่มีสีสันจืดชืดนะคะ พอมีโปสเตอร์สีสดเนี่ยก็มักจะเป็นเป้าที่ดึงดูดสายตาอยู่เสมอค่ะ สื่อภายนอกเนี่ยก็มักจะถูกแบนนะคะ สื่อต่างชาติไม่มีสิทธิ์ที่จะมาฉายในโทรทัศน์ทีวีในประเทศเกาหลีเหนือได้เลย ประชาชนจะได้รับข้อมูลเฉพาะในสิ่งที่รัฐบาลนั้นนำเสนอให้ดูแต่เพียงเท่านั้นค่ะ การครอบครองทรัพย์สินบางอย่าง อย่างเช่นรถยนต์ หรือการทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอันที่จริงแล้วถ้าครอบครัวไหนต้องการที่จะมีวิทยุหรือโทรทัศน์สีทีวีไว้ในครอบครองนะคะ จะต้องไปทำใบขออนุญาตมา ซึ่งทีวีและวิทยุเหล่านั้นเนี่ยจะต้องทำการปรับจูนเฉพาะช่องสถานีของทางรัฐบาลแต่เพียงเท่านั้นค่ะ ทำไมจะต้องห้ามการประกอบกิจการของตัวเองนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเขามีความเชื่อว่าทุกคนจะต้องเท่าเทียมกัน สิ่งที่ทุกคนหากินหาใช้ได้รัฐบาลจะเป็นผู้แจกจ่ายให้ทุกคนอย่างเท่าเทียมกันแจกจ่ายมาในรูปของคูปองค่ะ คูปองนี้จะได้มาจากการที่ทุกคนทำงานเพื่อแลกคูปองมา เรานำคูปองนี้ไปแลกข้าว อาหารเครื่องนุ่งห่มที่ร้านของรัฐบาล ประชาชนทุกคนต่างรู้ว่าสิ่งที่พวกเขาได้มานั้นก็มีคุณภาพพอๆกันกับของเพื่อนบ้านมี กับของบ้านอื่นมี พวกเขาจึงไม่เปรียบเทียบกันและกัน นี่คือพระคุณที่ประชาชนจะต้องตอบแทนให้กับประเทศเพราะสิ่งที่พวกเขาได้รับรู้มานั้นคือ ประเทศนอกประเทศของพวกเขายังคงทำสงคราม ยังคงมีเศรษฐกิจที่วุ่นวาย โลกภายนอกยังเต็มไปด้วยความวุ่นวายอยู่นั่นเองค่ะ รัฐบาลจะจัดตั้งแคมเปญใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ โดยใจความคอนเซปต์ของแคมเปญเหล่านั้นเนี่ยก็ต้องการที่จะบอกว่าความสุขของชีวิตของพวกเราทุกคนนั้นคือการเสียสละตนเองและเก็บความเป็นปัจเจกบุคคลเอาไว้ แล้วทำเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม อย่างเช่นแคมเปญหนึ่งที่มีชื่อว่าแคมเปญ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันค่ะ คือแคมเปญที่รณรงค์ให้ประชาชนนั้นอดอาหารนะคะ ทานแค่วันละสองมื้อเราก็มีชีวิตอยู่ได้ แคมเปญเหล่านี้ต้องการให้ประชาชนมีความฮึกเหิมในการเสียสละขึ้นอีก อดออมขึ้นอีก อดอาหารได้มากขึ้นกว่านี้อีกนะคะ ในช่วงยามที่พวกเขาเนี่ยเกิดวิกฤตค่ะในหนังสือจะมีช่วงที่ได้เล่าประวัติศาสตร์ของการกำเนิดเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ค่ะ ว่าเหตุใดประเทศที่รวมตัวกันอยู่เป็นประเทศเดียวอยู่ดีๆเนี่ยถึงมีเส้นแบ่งตรงกลางขึ้นมา แล้วก็แบ่งแยกกัน แล้วก็เกิดสงครามในประเทศกันขึ้นมานะคะ หนังสือเนี่ยได้เล่าเรื่องนี้เอาไว้อย่างน่าสนใจ เราคิดตามก็ยังมีความรู้สึกว่าเสียดาย น่าใจหาย แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นบทเรียนอะไรให้กับพวกเราได้หลายๆเรื่องเลยนะคะย้อนเวลากลับไปนะคะ ในช่วงประมาณปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยสิบ ค่ะ เป็นช่วงที่ประเทศเกาหลีเนี่ยยังเป็นอาณาจักรอาณาจักรเดียวกันอยู่นะคะ น่าจะใช้ชื่ออาณาจักรโชซอน แล้วอยู่ดีๆค่ะ ก็เกิดสงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้น ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นั่นเองค่ะ ที่ญี่ปุ่นเข้ามาโจมตีแล้วก็ยึดครองประเทศเกาหลี ซึ่งตอนนั้นเองนะคะ การครอบครองก็ไม่เพียงแค่ยึดครองประเทศนะคะ แต่เขาเนี่ยยังล้างวัฒนธรรมเกาหลีทุกอย่าง แล้วก็ใส่วัฒนธรรมญี่ปุ่นของตัวเองเนี่ยลงไปค่ะ ประชาชนชาวเกาหลีได้รับความทุกข์ยากแสนสาหัสเลยนะคะ เพราะว่าพวกผู้ชายก็จะต้องเอาไปเกณฑ์ทหารเพื่อช่วยฝั่งญี่ปุ่นค่ะ ส่วนผู้หญิงก็ไม่รอดนะคะ กลายเป็นเหยื่อทางกาม หรือว่าเป็นนางบำเรอให้กับพวกทหารญี่ปุ่นค่ะ เวลาที่สงครามเกิดขึ้นนั้นไม่เคยทำให้ใครมีความสุขเลยนะคะ และแน่นอนชาวเกาหลีเนี่ยก็ทนทุกข์ทรมานอยู่หลายปีค่ะ จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ณ เวลานั้นจักรพรรดิญี่ปุ่นได้ยกธงขาวนะคะ ยอมรับถึงความพ่ายแพ้แล้วก็ถอยทัพออกไปจากเกาหลี นับเป็นช่วงเวลายาวนานถึง สามสิบห้า ปีที่ชาวเกาหลีไม่มีความสุขเลยค่ะและเมื่อถอยทัพกลับไปนั้น ข่าวก็แพร่สะพัดไปทั่ว ชาวเกาหลีทั้งประเทศนั้นดีใจมากเพราะเชื่อว่าพวกเขากำลังจะได้มีอิสรภาพกลับมาสักที ส่วนฝั่งอเมริกาที่ชนะสงครามนะคะ พวกเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับพื้นที่ดินแดนอันห่างไกลที่ชื่อว่าประเทศเกาหลีนี้ดีค่ะ เพราะพวกเขารู้ว่าเป็นเพียงประเทศประเทศหนึ่งที่ญี่ปุ่นเนี่ยไปยึดครองมาแค่ สามสิบห้า ปีเท่านั้น แต่อยู่ดีๆ ญี่ปุ่นถอยทัพกลับไปก็ก่อให้เกิดสูญญากาศทางการเมือง ประเทศนั้นไม่รู้จะไปทิศทางไหนดี แล้วฝั่งอเมริกาเนี่ยก็มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเกาหลีค่อนข้างน้อย ก็เลยไม่มีแผนที่จะเข้ายึดเกาหลีมาก่อนเลยค่ะ ความโชคร้ายอย่างหนึ่งเกิดขึ้นเพราะว่าณขณะนั้นเองประเทศประเทศหนึ่งที่อยู่ใกล้เกาหลีนะคะ อย่างสหภาพโซเวียตเนี่ยก็เข้าไปที่ทางตอนเหนือของเกาหลีก่อนหน้าที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะประกาศยอมแพ้สงครามหนึ่งอาทิตย์ ในเมื่อโซเวียตเนี่ยได้เข้าไปทางเหนือของเกาหลีไปแล้วนะคะ อเมริกาก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากที่จะผิดใจไม่อยากมีปัญหานะคะ เพราะสงครามมันเพิ่งจบลง ก็เลยคุยกันค่ะว่าจะให้ครึ่งบนเนี่ยกับโซเวียตไปเลยดีไหมแต่อีกใจหนึ่งตัวเองก็อยากได้เกาหลีเอาไว้ ก็เลยประจำการอยู่ที่กรุงโซลซึ่งเป็นเมืองหลวงของเกาหลี แล้วก็ตัดแบ่งเส้นเอาทื่อๆเลยค่ะ โดยไม่มีการตัดแบ่งทางธรรมชาติใดๆ แต่เพียงเป็นการตัดแบ่งโดยใช้เส้นรุ้งที่ สามสิบแปด มาขีดเอาเลยค่ะ ชาวเกาหลีที่กำลังดีใจว่าตัวเองกำลังจะได้อิสรภาพกลับมาอีกครั้งแล้วแท้ๆแต่นี่อะไรกัน มันกลับทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกโกรธแค้นที่ต้องถูกแบ่งออกเป็นสองประเทศนะคะ ใครจะไปยอมใช่ไหมคะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยคือ เหยื่อของมหาอำนาจอะไรก็ไม่รู้นะคะ ท่ามกลางปลาตัวใหญ่พวกเขาเนี่ยคือปลาตัวเล็กที่ทำอะไรไม่ได้เลย แต่ในขณะเดียวกันตอนนั้นชาวเกาหลีเองก็มีการแตกเป็นก๊กเป็นเหล่าอยู่เหมือนกันค่ะ โดยแกนนำนะคะทางฝ่ายเหนือก็คือคิมอิลซุง คิมอิลซุงเนี่ยตั้งตนเป็นนักต่อสู้กับญี่ปุ่นมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ และแน่นอนเขาก็ได้รับความสนับสนุนจากโซเวียตเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าคิมอิลซุงก็ได้เป็นผู้นำทางฝ่ายเหนือไปนะคะ ส่วนทางแกนนำฝ่ายใต้นะคะ ก็มีชื่อว่าอีซึงมันค่ะ ซึ่งคนนี้เนี่ยเขาเป็นนักอนุรักษ์นิยมจบนอกมานะคะ จากมหาวิทยาลัยพรินสตัน เขาก็จะมีหัวทางอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ คนนี้เนี่ยก็เลยได้มาเป็นผู้นำประเทศทางเกาหลีใต้ ในขณะนั้นเองชาวเกาหลีที่เป็นเกษตรกร เป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะคะ ก็มีความเข้าใจว่า คอมมิวนิสต์เนี่ยจะยกที่ดินให้กับพวกเขาฟรีๆในการทำกิน ได้ปลูกพืชปลูกผักนะคะ ก็จะมีส่วนหนึ่งที่ยกย้ายตัวเองไปอยู่กับฝ่ายเหนือค่ะ ส่วนคนอื่นๆที่ไม่มีทางเลือกก็จะถูกเกณฑ์เป็นทหารให้กับเกาหลีทางใต้ หลังจากนั้นมาความเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะ แต่คือมีเจตนาเดียวกันก็คืออยากที่จะรวมเข้าเป็นประเทศเดียวกันนี่เองนะคะ ทำให้เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้เนี่ยก็เกิดสงครามกลางเมืองแล้วก็ต่อสู้กันกว่าจะได้เซ็นสัญญาสงบศึกเนี่ยก็มีคนล้มตายเสียชีวิตไปเป็นประมาณ สองถึงสาม ล้านคนค่ะ ถึงแม้ผู้คนจะล้มตายไปเยอะแยะมากมาย แต่ดูเหมือนจะไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ เพราะว่าเส้นแบ่งก็ยังคงอยู่ที่เส้นรุ้งที่ สามสิบแปด ที่เดิม ซึ่งในตัวหนังสือเองนะคะ เขาก็จะมีภาพแผนที่ของเอ่อภูมิศาสตร์ประเทศมาให้เราเห็นได้ชัดขึ้นด้วยนะคะ รวมไปถึงเป็นตัวที่คั่นโปสเตอร์แบบนี้ค่ะ แล้วในเรื่องเนี่ยผู้คนที่พากันอพยพออกจากเกาหลีเหนือพวกเขาเดินทางกันโดยเส้นทางทางใดนะคะ ขนาบข้างด้วยน้ำทั้งสองฝั่ง แล้วข้างล่างนี่ก็เป็นเกาหลีใต้ ข้างบนเนี่ยเป็นจีน ตัวละครเนี่ยเป็นคนจริงๆนะคะ มีตัวตนอยู่จริงค่ะ แล้วพวกเขาก็จะเล่าให้ฟังค่ะว่าพื้นฐานทางชีวิตของพวกเขาแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ต่างคนก็จะต่างบุคลิกกัน ต่างความคิดกัน ต่างพื้นเพ มีความเป็นอยู่ที่ต่างกันด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเอ่อเกาหลีเหนือเนี่ยจะเชื่อในเรื่องของความเท่าเทียมกันของคุณภาพชีวิตผู้คน แต่ก็มีบางคนค่ะที่เกิดมาในชนชั้นของคนที่เป็นอภิสิทธิ์ชน ในเรื่องไม่ได้มีแต่เรื่องของการต่อสู้ตึงเครียดความรักชาติหรือความหดหู่แต่เพียงอย่างเดียวนะคะ แต่เขาได้แสดงออกถึงสายสัมพันธ์ของคนในครอบครัวรวมไปถึงความรักในรูปแบบของหนุ่มสาวค่ะ ก่อนชอบที่ตัวหนังสือเนี่ยเขาเขียนออกมาเหมือนเราอ่านนิยายจริงๆเลยนะคะ เรื่องราวมันเริ่มต้นตรงที่ว่ามีทหารเกาหลีคนหนึ่งนะคะ เป็นทหารชาวเกาหลีใต้ชื่อว่าแทอูค่ะ ตอนนั้นขณะที่เกิดสงครามที่ก่อนเล่าไปในต้นคลิปให้ฟังเนี่ย เขาเนี่ยโชคร้ายค่ะ ถูกจับไปเป็นเชลยให้กับเกาหลีเหนือนะคะ แน่นอนว่าชีวิตความเป็นชาวเกาหลีใต้ของเขาก็สิ้นสุดลงณวันนั้นนั่นเองค่ะ ความที่ตัวเองเป็นชาวเกาหลีใต้แต่ถูกจับไปเป็นเชลยเกาหลีเหนือนะคะ ต่อมาเขาถูกปลดปล่อยก็จริงค่ะ แต่สิ่งนี้เนี่ยมันทำให้เขาอยู่ในเกาหลีเหนืออย่างยากลำบาก เพราะเขาจะต้องปกปิดสถานะของตนเอง ต่อมาเขามีภรรยาแล้วก็มีลูกด้วยกันเนี่ยสี่คนนะคะ มีลูกสาวแล้วก็คนสุดท้องเนี่ยเป็นลูกชาย ลูกที่เกิดมานั้นก็จะถูกรังเกียจไปด้วย เพราะถือว่าเป็นสายเลือดแปดเปื้อน เพราะทุกคนนะคะชาวเกาหลีเหนือไม่เว้นแม้กระทั่งชาวบ้านเนี่ยก็จะถือว่าตนเองมีหน้าที่ปกป้องประเทศของตนนะคะ ถ้าเกิดใครมาพูดไม่ดีกับท่านผู้นำหรือว่าพูดไม่ดีเกี่ยวกับประเทศของตัวเองเนี่ย เรื่องนี้จะถูกเอาขึ้นไปรายงานค่ะ การรายงานเนี่ยก็จะทำให้คนที่รายงานนั้นได้คูปองหรือได้รางวัลอะไรเล็กๆบางอย่างมานะคะ จากการที่ไปฟ้อง โทษของคนที่บังอาจดูหมิ่นหรือพูดจาไม่ดีเนี่ย บางทีก็อาจจะแบบสามชั่วโคตรอะไรอย่างนี้ได้เลยค่ะ ก็เลยไม่มีใครที่จะพูดไปในทางไม่ดี ก็ยิ่งทำให้สังคมหรือสภาพแวดล้อมที่เติบโตขึ้นมาเนี่ยไม่มีใครกล้าคิดแล้วก็ไม่กล้าพูดนะคะ มีลูกก็จะพยายามปลูกฝังให้พวกเขาเนี่ยมีความรักชาติด้วยเช่นกัน หนึ่งในลูกสาวของทหารคนนี้เนี่ยชื่อว่ามีรันนะคะ ซึ่งเธอก็เป็นตัวละครหลักในหนังสือเล่มนี้แหละ เนื่องจากว่าเธอเป็นเด็กสาวที่แตกต่างจากคนอื่นนะคะ มีบุคลิกที่ปราดเปรียว เรียกว่ามีรันเนี่ยเป็นรักแรกพบของจุนซังเลยค่ะ เพราะบุคลิกที่แตกต่างจากผู้หญิงชาวเกาหลีเหนือคนอื่น ขณะที่มีรันเนี่ยเป็นสายเลือดแปดเปื้อนนะคะ แต่โปรไฟล์ของจุนซังไม่ธรรมดาเลยค่ะบรรพบุรุษของเขาเนี่ยมาจากญี่ปุ่น แล้วก็ณตอนนี้นะคะ ถึงแม้เขาจะอยู่ในเกาหลีเหนือ แต่ก็มีสมบัติมากมายที่บรรพบุรุษเนี่ยทิ้งไว้ให้ แล้วก็ยังสามารถที่จะติดต่อกับญาติที่ญี่ปุ่นได้ด้วย ในเมื่อโปรไฟล์ของจุนซังเนี่ยดีขนาดนี้นะคะ แน่นอนว่าคนที่บ้านพ่อแม่ก็มีความหวังกับจุนซังมากว่าถ้าลูกของตนเรียนดีเรียนเก่งก็สามารถที่จะยกระดับครอบครัวให้ไปเข้าสู่อภิสิทธิ์ชนได้ลูกตัวเองจะได้ทำงานให้กับพรรคแรงงานนะคะ ถ้าเกิดใครเป็นหัวกะทิของประเทศ ถือว่าเป็นมันสมองของประเทศที่จะพัฒนาประเทศชาติได้เนี่ย รัฐบาลก็จะเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดี เพราะฉะนั้นค่ะ ทั้งๆที่จุนซังเนี่ยรักมีรันมาตั้งนานแล้วนะคะ ตั้งแต่พวกเขายังเป็นวัยรุ่นจนกระทั่งโตไปเป็นผู้ใหญ่ แต่จุนซังกลับไม่เคยกล้าที่จะเปิดเผยความรักครั้งนี้ให้กับใครเลยค่ะ เพราะรู้ว่าถ้าเปิดเผยว่าตัวเองนั้นรักกับสายเลือดแปดเปื้อน ก็จะทำให้เขาเนี่ยสูญเสียโอกาส แล้วก็ทำให้ครอบครัวเนี่ยผิดหวัง ข้อจำกัดของผู้หญิงเกาหลีเหนือนั้นมีมากมายนะคะ แน่นอนว่าความฝันของผู้หญิงทุกคนคือการได้แต่งงานค่ะ แต่ว่า ถ้าเกิดว่ามีใครพบเห็นหนุ่มสาวสองคนยืนคุยกันแบบสองต่อสองก็จะเป็นเรื่องที่ซุบซิบนินทาแล้วเป็นเรื่องที่เกือบๆจะผิดประเพณีค่ะแม้กระทั่งการปั่นจักรยานของเด็กผู้หญิงนะคะก็เป็นเรื่องที่ล่อแหลมและเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายในเกาหลีเหนือค่ะเพราะฉะนั้นหนุ่มสาวถ้าเกิดแอบรักกันชอบพอกันนะคะพวกเขาจะแอบแอบเจอกันในตอนยามดึกเที่ยงคืนไปแล้วนู่นแล้วก็อาจจะทำได้แค่เพียงเดินห่างๆกันเดินเคียงข้างกันแล้วก็คุยกระซิบกระซาบกันเบาๆเท่านั้นเองส่วนตัวละครอีกตัวนึงก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะอย่างเช่นคุณนายทรงนะคะซึ่งเธอเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่รักชาติเข้าสายเลือดมากๆเลยนะคะจับลูกมายืนต่อหน้ารูปภาพของท่านผู้นำแล้วก็ให้ทำความเคารพนะคะทุกครั้งที่เป็นวันเกิดของท่านผู้นำผู้นำเนี่ยก็จะมอบของขวัญวันเกิดมาให้แก่ประชาชนเป็นเนื้อบ้างเป็นอาหารเป็นเสื้อผ้าอะไรบ้างนะคะทุกคนก็จะรับรู้ถึง บุญคุณของท่านผู้นำค่ะคุณนายทรงนี้เองนะคะเป็นตัวละครหนึ่งที่กร เอ่อเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงทางความคิดของเขาแบบค่อยๆแล้วก็ช้าๆนะคะความเข้มข้นของความรักชาติมาจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายที่เธอตัดสินใจที่จะ ออกมาจากเกาหลีเหนือนั้นเกิดอะไรขึ้น ไคลแม็กซ์ที่ว่านั้นก็คือตอนจุดช่วงที่คิมอิลซุงท่านผู้นำคนแรกของประเทศเนี่ยเสียชีวิตลงค่ะประชาชนทุกคนจะมองคิมอิลซุงเหมือนกับเป็นพระเจ้าองค์หนึ่งเลยค่ะพวกเขาไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่าวันหนึ่งคิมอิลซุงจะตายถึงขนาดว่ามีประชาชนมากมายนะคะถึงขั้นฆ่าตัวตายตามกันเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่คิมอิลซุงเสียชีวิตลงนะคะเกาหลีเหนือก็ได้ประสบกับเรื่องราวอีกมากมายเลยค่ะแต่อย่างหลักๆนี่คือเรื่องวิกฤตของความอดอยากซึ่งทำให้ชาวเกาหลีเหนือเนี่ยตายกันไปเป็นล้านๆคนวิกฤตความอดอยากนี้เองนะคะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ตัวละครหลายๆตัวในเรื่องเนี่ยได้มาคิดใหม่ทำใหม่ค่ะแล้วก็ได้ประสบกับประสบการณ์ชีวิตอันเลวร้ายเพราะว่าอดอยากถึงขั้นที่มันไม่ใช่แค่เพียงเราเห็นคนที่เรารักตายจากไปต่อหน้าต่อตานะคะแต่มันอดอยากถึงขั้นขนาดว่าสาลี่เน่าๆลูกนึงเนี่ยก็ต้องเก็บกลับมาทำอาหารให้ลูกกินหรือในวันที่ทั้งสวนทั้งป่าเดินไปแค่ไหนก็ไม่มีปลาให้จับไม่มีผลไม้ไม่มีผักให้เก็บแล้วสุดท้ายแล้วประชาชนชาวเกาหลีเหนือเนี่ยต้องไปเก็บหญ้ามาต้มกินค่ะ หรือว่าข้าวโพดที่กินเมล็ดจนหมดแล้วเนี่ยก็ต้องเอาซังมาต้มให้เปื่อย แล้วกินแค่บรรเทาความหิวทั้งๆที่รู้ว่ามันไม่ได้มีสารอาหารอะไรบทสัมภาษณ์ของผู้แปรพักที่ลี้ภัยมานะคะพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่า พวกเขาเนี่ยต่างต้องทำใจให้ชินกับการ เดินไปบนถนนแล้วได้เห็นคนที่กำลังจะ ตายอยู่แล้วนะคะต่อหน้าต่อตาแต่ก็ต้องทำเป็นไม่รู้สึกอะไรเพราะ ตัวเขาเองก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันค่ะตัวพวกเขาเองก็ช่วยไม่ได้และแทบจะเอาชีวิตตัวเองไม่รอดเหมือนกันหนังสือเล่มนี้นะคะ Nothing to Envy เนี่ยได้ให้ทั้งความรู้ได้ให้ทั้งความรู้สึกมากมายภายใต้บรรยากาศการอ่านที่ น่าติดตามค่ะ เราไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่าเคยมีผู้คนได้เจอกับเรื่องราวอันโหดร้ายแบบนี้มาก่อน หนังสือเขียนออกมาได้ดีมาก แล้วก็ต้องชื่นชมผู้แปลด้วยนะคะ ที่แปลสำนวนออกมาได้ดีมากเสมือนเราอ่านนิยายจริงๆเลย ไม่เหมือนกับการอ่านแบบสารคดีนะคะ ทั้งๆที่มันเกิดขึ้นมาจากเรื่องเรื่องจริงค่ะ ต้องบอกว่าเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่น่าจะขึ้นแท่นเป็น favorite ของกรในปีนี้ได้เลยนะคะ เพราะกรตั้งใจอ่านมาก ใช้เวลาอ่านอยู่ประมาณ สาม อาทิตย์นะคะสำหรับหนังสือเล่มนี้เพราะว่า มันชวนให้ติดตามชวนให้อ่านจนจบจริงๆค่ะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะกับหนังสือเล่มนี้นะคะ Nothing to Envy Ordinary Lives in North Korea นะคะ ในดินแดนไร้แสง เป็นเล่มหนึ่งถ้าใครอยากจะอ่านในแนวสารคดีกึ่งนิยายกึ่งชีวิตจริงนะคะ ด้วยสำนวนการแปลที่อ่านแล้วลื่นไหลได้มากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจตัวหนังสือนะคะก่อนทิ้งลิงก์เอาไว้ทางด้านล่างแล้วค่ะ กดสั่งซื้อจากลิงก์นั้นก็จะถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องทางKORN A LOT กันในช่องทางหนึ่งด้วยนะคะ หรือว่าจะมอบของขวัญสนับสนุนทางช่องเป็น Super Thanks นะคะ ให้กับทางช่องก็ยินดีมากๆค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนนะคะ